ภารกิจแห่งความหวังตามหาแม่ให้แบงค์เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เราเดินทางมาด้วยหัวใจที่กล้าๆกลัวๆ เพราะดูเหมือนว่าเรื่องราวในอดีตอาจทำให้ครอบครัวใหม่ของแม่มีปัญหาหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ข้อมูลของแม่น้องแบงค์นะครับที่เราได้มาก็คือ เขาอยู่ที่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ตำบล ไร่หลักทอง เดี๋ยวต้องไป ตามหาจากตรงนั้นดูนะครับถ้าจากที่น้องสาวของเจ้าแบงค์บอกไว้ว่าแม่อาจจะมีครอบครัวใหม่และการติดต่อได้ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณเท่าไหร่สิบยี่สิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แม่เป็นกระซิบคุยไม่แน่ใจว่าแอบที่ทำงานคุยแอบหัวหน้าคุยหรือว่าแอบครอบครัวตัวเองคุย จากที่ฟังมาแบบนี้สถานการณ์ในการมาตามหาในวันนี้อาจจะต้องคุยกับคนให้น้อยที่สุดเผื่อถ้ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของแม่ในปัจจุบันเป็นเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะเอ่อเราก็จะพยายามเซฟ แม่ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดได้คุยกันจริงๆเราก็ต้องเซฟครอบครัวเขาแหละนะครับ เคารพการตัดสินใจว่าณวันนี้การที่ลูกทั้งสองคนมาตามหา จะได้คำตอบแบบไหน นะครับ
ฉันอยากให้มันเป็น อย่างที่ฉันคิดก็คือแม่พยายามไปตามหาแล้วนะกับคนที่แม่ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่เจออะไรเงี้ย <chuckles> มันอาจจะเป็นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่ก็ภาวนาอยากให้มันออกช้อยนั้นมากกว่า
ไม่รู้จะหน้าเงิบกับกรุงเทพหรือเปล่า
โชคดีที่ทีมงานมีข้อมูลของแม่ในใบเกิด ทำให้ภารกิจของเราสามารถไปต่อได้ และเบาะแสจากใบเกิดที่ว่านำทางเรามาที่นี่ครับ ตำบลไร่หลักทอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ติดต่ออะไรคะ
จากเพจอีจันจะไปถ่ายรายการหมู่สิบเอ็ดครับคุณพี่
ชื่ออะไรคะ หมู่สิบเอ็ดหาใครชื่ออะไร
จะไปหาผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อผู้ใหญ่เดี๋ยวให้เบอร์ไปเนาะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับรบกวนด้วยครับ
หลังจากที่เราได้เบอร์โทรของผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเป้าหมายมาจากเจ้าหน้าที่อบต.ไร่หลักทอง อีเต้ยอีจันก็พยายามติดต่อไปนะครับ แต่ผู้ใหญ่ไม่รับสาย เราจึงตัดสินใจสอบถามชาวบ้านไปเรื่อยๆ จนเจอที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน และได้คุยกับน้องสาวของผู้ใหญ่ครับ
อีเต้ยอีจันทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยมีลูกชายกับลูกสาวสองพี่น้อง
ค่ะ
จะตามหา คุณแม่
ก็อยากเจอแม่ครับคิดถึงอยากรู้ว่า อ้อมกอดแม่จริงๆเป็นแบบไหนพี่
อ่าไม่แน่ใจข้อมูล
มีเต้ยมีข้อมูลมาเบื้องต้นครับพี่
ค่ะ ไม่แน่ใจข้อมูลเนาะ
อืม อยู่ในหมู่
พี่รู้จักลูกบ้าน
ก็ไม่ได้
พอคุ้นหน้าอยู่ไหม
เขาคุ้นหน้าไหมต้องลองต้องดูก่อน
คุ้นหน้า ต้องดูใช่ไหม คนนี้ครับผม
พี่ขอปรึกษาผู้ใหญ่หน่อยเพราะว่าผู้ใหญ่นี้คุ้นคุ้นหน้าอยู่
ได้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  คุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โชคดีที่น้องสาวของผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเช่นเดียวกัน เธอจึงพอจะคุ้นหน้าลูกบ้านอยู่บ้าง แต่เพื่อความชัวร์เธอจึงโทรปรึกษาผู้ใหญ่บ้านให้อีกที จนในที่สุดเราก็ได้คำตอบแล้วครับ
เขาอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ไกลจากนี้
จ้า
ย้ายไปอยู่หมู่อะไรอะครับพี่
อ่าย้ายไปอยู่ฝั่งหน้าพระธาตุ
แต่หมู่สิบเอ็ดไหม
ไม่ไม่คนละหมู่ละเขาย้ายออกไปขายบ้านไปละ
คือจริงๆอะพี่ที่เต้ยมาหาผู้ใหญ่บ้านก่อนอะอยากจะให้มีผู้นำท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
พาไปก่อนอย่างน้อยๆอะจะ
คือผู้ใหญ่ไม่อยู่ไง
จะได้ไม่บุกมีผู้ช่วยหรือว่าคนอื่นอย่างเงี้ยไหมพี่ คือถ้าเป็นทางรายการมันจะเป็นบุกรุกจนเกินไปแล้วเขาไม่รู้ที่มาที่ไปของรายการอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เดี๋ยวเขาจะตกใจนะ
ใช่แล้วก็ถ้าบุกไปที่บ้านเขาเหมือนเดี๋ยวครอบครัวเขาอยู่ในความลับแตกแน่ถ้าเป็นไปได้ไงอยากเรียกเข้ามาคุยในพื้นที่ส่วนตัวก่อนถ้าเขาจะใช่หรือไม่ใช่จะยอมรับหรือไม่ยอมรับอะไรเงี้ยก็ให้มันจบที่ตรงนี้จะได้ไม่ต้องแพร่ง
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นจะได้ไม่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 เออมีเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
พรายไปไกล ไม่ต้องลือใช่
ไม่มีเลยพี่พี่ไม่มีเบอร์เขาเลย
ในในข้อมูลลูกบ้านที่พี่สำรวจเมื่อวานนะเขามีเบอร์ที่ลงไว้ให้มั้งไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
เบอร์ร้านนะครับ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันอยู่คนละพื้นที่กันเขาเขาย้ายออกไปเขาขายบ้านไปแล้วเขาว่างั้น
ย้ายออกไปอยู่หมู่อื่นเหรอ
ใช่ย้ายออกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามมันเป็นอีกตำบลหนึ่ง
ข้อมูลจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนนี้บุคคลเป้าหมายย้ายไปอยู่อีกตำบลหนึ่งครับ เราจึงได้เบอร์โทรของผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเป้าหมายมา และงานนี้ต้องขอให้ผู้ใหญ่ช่วยประสานอย่างรัดกุมที่สุดครับ
สวัสดีครับเบอร์ผู้ใหญ่เช้าไหมครับ
สวัสดีครับ ครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่ครับผมชื่อเต้ยนะเต้ยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันอีเต้ยอีจันครับผม
อ๋อครับ
ครับพอดีมีลูกๆเอ่อสองพี่น้องจะตามหาคุณแม่ครับผม แล้วแล้วข้อมูลคุณแม่เขาเนี่ยอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลไร่หลักทองครับและทีเนี้ยมาหาทางบ้านผู้ใหญ่ หมู่สิบเอ็ดแล้วแล้วเขาก็บอกว่าณปัจจุบันเนี้ยเหมือนเขาจะย้ายไปอยู่ในในเอ่อพื้นที่ของพ่อผู้ใหญ่เช้านะครับผม
อ๋อ อ๋อ
ที่ไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่า เอ่อจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมอาจจะต้องไปรบกวนพ่อผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่ากลัวจะไปทำครอบครัวปัจจุบันของเขาเอ่อร้าวฉานอีก
อ๋อมี
เอ่อตอนนี้พ่อสะดวกให้เต้ยเข้าไปไปคุยด้วยที่บ้านไหมครับผม
เออตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ออกเพิ่งออกจากบ้านพี่แขกมาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ป๋ออะครับผม
ที่ศาลเจ้าดีกว่าเดี๋ยวผมโทรหา ศาลหน้าให้
ได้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 เอ่อลบ
ที่ศาลเจ้า
ที่ศาลเจ้าใช่ไหมตรงไหนเอ่ย
ครับครับ เอ่อต้องเข้าทางวัดหน้าพระธาตุครับ
ทางวัดหน้าพระธาตุใช่ไหม
เข้าทางวัดหน้าพระธาตุ ครับครับ
โอเคได้แล้วก็เดี๋ยวเต้ยไปถามคนแถวนั้นว่าศาลเจ้าอยู่ตรงไหนเนาะ
เอ่ออยู่ศาลเจ้าอยู่อยู่ขวามือ
ใช่ฝากพ่อพ่อ save save เขาหน่อยนะ
เอ่อได้ได้ครับ
เดี๋ยวเขาทะเลาะกันครับผมพ่อ
เออได้ครับ
ครับผมครับ ภารกิจลับสุดยอด สวัสดีครับพ่อตอนนี้เต้ยถ่ายรายการไปด้วยนะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยว
ไปคุยกับเขามาแล้วเหรอครับ
เมื่อกี้โทรหาแล้ว
เขาว่าไง
แล้วก็เขาบอกว่าเอ๊ะไม่รู้จัก
เนี่ยคนเนี้ย ใช่ไหมใช่เจ๊ไหม
อืมไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่นะ คนละคนกัน
ชัวร์เปล่า
แฟนก็คนละคนกัน ไม่ไม่ใช่แฟน
ชัวร์เปล่าผู้ใหญ่ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับชัวร์
เมื่อเจอทางตันจากเบาะแสของผู้ใหญ่บ้าน เราจึงลองตามหาบ้านหลังเป้าหมายด้วยตัวเอง แต่แล้วการเจรจากับเจ้าบ้านที่เราไปพบเจอ ก็ต้องจบด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ
อ่า เราตามชื่อที่อยู่ เลขสิบสามหลัก ระบุตัวตนมาแล้ว เราก็มาเจอบ้านเป้าหมาย เจ้าบ้านเขาบอกว่า เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนี่แหละ แต่เราก็ยังไม่ยืนยันนะว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ อะไรยังไงไปคุยกันโอเคขอเราไม่ถ่ายถ้าถ่ายไม่คุย เออเราก็ไม่ถ่าย พอสักพักใหญ่ๆไปคุยอะไรกับบุคคลเป้าหมายของเรานี่แหละ แล้วยื่นโทรศัพท์มา กำลังแนะจะแนะนำตัวกับพี่ ปลายทางเขา คิดว่าเราถ่าย เดินมาคว้าโทรศัพท์จากมือเออแดกเลย เอ่อเราพยายามสุดความสามารถและแต่เราไม่สามารถ ที่จะเข้าถึงเจ้าบ้านได้ เขาไม่เชื่อใจเรา นะครับ แค่นั้นแหละ
สุดความพยายามจบด้วยการไม่ได้รับความเชื่อใจ เราจึงต้องยอมถอยให้กับการตามหาในครั้งนี้ และลองหาช่องทางต่อไป เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับความหวังของแบงค์นะครับ อย่างน้อยๆ ณ ตอนนี้ก็ตัดช้อยส์หนูนีที่เราไปขอข้อมูลกับผู้ใหญ่บ้านที่ศาลเจ้าได้แล้วนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้